มีใครอยากได้จันผาไหมเอ่ย ดูจันผาของพี่บัว โตประมาณสูงประมาณเมตรกว่าๆนะคะ จนถึงเรือนยอดนี่ น่าจะเมตรยี่สิบได้นะคะ กระถางสิบนิ้วนะคะ ฟอร์มต้นสวยมาก เหมาะสำหรับเอาไปปลูกประดับหน้าบ้าน หน้าร้าน หน้ารีสอร์ท หน้าโรงแรมอะไรพวกนี้นะคะ เหมาะมากๆ มีหลายต้นนะคะ อย่างต้นนี้ ช่วงนี้ให้ราคาพิเศษเลยนะคะ รับเองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปกติกระถางละร้อยกระถางละสองร้อยนี่ก็เล็กกว่านี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ให้ราคาพิเศษเลยค่ะ ไม่ส่งทางไปรษณีย์หรือว่าทางขนส่งนะคะ เพราะว่าเขาต้นใหญ่แล้วก็หนักมากนะคะ ค่าส่งนี่ไม่ต่ำกว่าสามร้อยแน่ๆ รับเองนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งนะคะ สูง เกือบเท่าพี่บัวเลย มันจะเท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบ อ่า ถ้าถึงปลายนี้จะไม่ถึงร้อยห้าสิบนะคะ แต่ว่าปลายข้างบนนู่นถึงอยู่นะคะ ถ้าเรานับตามความสูงของยอดสูงสุดของเขานะคะ ก็ประมาณร้อยห้าสิบนะคะ แต่ถ้าถึงเรือนยอดเขาประมาณเนี้ย ช่วงกลางนี้ น่าจะประมาณร้อย ร้อยกว่าร้อยยี่สิบ ร้อยสาม ร้อยยี่สิบได้อยู่นะคะ มีหลายต้นนะคะ มาเลือกเองได้เลยค่ะ มาเลือกเองนะ ฟอร์มสวยๆ เดี๋ยวเก็บใบไม้ให้มันก่อนนะคะ จันผา โตไวนะคะ ถ้าเอาลงดินเนี่ยยิ่งโตเร็วนะคะ เป็นไม้ที่เหมาะสำหรับปลูกไว้หน้าบ้าน เพราะว่าเราไม่ต้องรดน้ำเขาทุกวันนะคะ เป็นไม้ที่รดน้ำประมาณ สามสี่ วันรดครั้งได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรารดน้ำทุกวันหรือว่ารดน้ำบ่อยนี่ลำต้นเขาจะแตกนะคะ เขาอิ่มน้ำเกินไปนะ ไอ้พวกนี้ก็แบบเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนะคะ ไปเที่ยว สามสี่ วันกลับมาต้นไม้ก็ไม่ตายนะคะพวกนี้ โอเคค่ะ อยากได้ก็แวะมาเลยนะคะ มีหลายไซส์นะคะ ร้อยบาทก็มีนะคะ ไซส์เล็ก ร้อยบาท ร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย อะไรนี่มีหมดนะคะ ก็ขายตามไซส์นะคะ แต่ว่าถ้ารับเยอะเนี่ยก็ต่อรองราคาได้ ราคาถูกๆไปเลยค่ะช่วงนี้ อย่างตัวนี้เนี่ยไซส์เริ่มเลยสูงประมาณเกือบสองเมตรนะคะ แต่เขาอยู่ในกระถางสิบนิ้วนะ ไม่ได้เอาลงดินสักทีนะคะ นู่นเห็นไหมกระถางเขา จนแบบ กระถางตั้งไม่อยู่นะคะ ก็เลยเอาไปค้ำท่อปูนไว้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ส่ง ทางขนส่งนะคะ ต้องเป็นลูกค้ามา รับเองหน้าร้านหน้าสวนนะคะ โอเคจ้า ใครอยากได้ตัวไหนก็ทักมานะคะ มาดู ของที่บ้านสวนยินดีได้ แต่บ้านสวนยินดีจะรับแขกทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ถ้าเป็นวันปกติจะอยู่ในเมืองเมืองกาญนะคะ โอเคค่ะ อยากได้ต้นอะไรทักมานะคะ